ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม เอฟ ซี ยี่สิบห้า และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up ตามแถมมา น้องมอสมาก่อนเลย ประเดิมคนแรกหน่อยเว้ยให้น้องแต่น้องมอสดวงแม่งค่อนข้างดี พวก icon ฮีโร่ถือว่ามีดวงครับมา เดี๋ยวเช็ค rate ให้ก่อนเลยคนแรกเอาคนมีดวงก่อนเดี๋ยวเรามันหมุนกันนะแป๊บนึง มันหมุนว่ามอส เอาเฮียเปิดแล้วเหรอเอาเปิดแล้วก็เปิดครับมา ซี เอ เอ็ม อิตาลี เฮ้ย เดลเปียโร บัตโจ โซล่า ใครอะเอ้ย rate ดีครับ rate ดี rate ดี rate ดีเฮ้ยมาว่ะ rate ดีครับเจ็ดแสน rate ดีครับ rate ดีครับครับผมครับมาครับจะริน จัดไปครับจะรินไอ้เหี้ยเอ้ยลืมอัดจัดไปครับจะรินมาว่ะจะริน แอล บี อังกฤษแอชลีโค rate ดีครับ rate ดีเฮ้ย rate ดีปะวะถ้ามันถึงสามแสนถือว่า rate ดีครับ rate ดีปะวะ rate ดีปะเฮ้ยไอ้เหี้ยมีเพลงโอ้โหไอ้เหี้ยแตกว่ะเออจัดไปครับเบนเซอร์จัดไปเอาหน่อยเว้ยเบนเซอร์โชว์ rate ดีหน่อยครับมาวะเฮ้ยมาวะ อาร์ บี ว่ะเยอรมันเฮ้ยฟิลิปลามไม่แตกหรอกฟิลิปลามไม่แตกหรอกแตกไหมวะไม่น่าแตกไม่แตกหรอกฟิลิปลามผมว่ายังไงก็แพงครับภาคเดียวก็แพงฟิลิปลามไอ้เหี้ยเล่น ซี เอ็ม ได้ไงถ้ามันเล่น ซี เอ็ม ไม่ได้อะแตกครับแต่มันเล่น ซี เอ็ม ได้เท่าไหร่วะสามแสนสามเหรอพอดีคำครับพอดีคำนี้จัดไปเอาหน่อยเว้ยคอนโจเอาหน่อยครับมาว่ะเฮ้ยทรงดีว่ะทรง อาร์ บี อิตาลีซัมบอตต้า rate ดีครับ rate ดี rate ดีซัมบอตต้าแพงไอ้เหี้ยห้าแสนมีแน่ครับ ห้าร้อย เค สี่ร้อย ห้าร้อย เค มีแน่ไอ้เหี้ยแบ็คสองเท้าครับสามร้อยแปดสิบ เค โทษทีครับไอ้เหี้ยพอดีคำก็พอดีคำ ดีไอครับบอสกอจัดไปครับจัดไปจัดไปครับ เฮ้ย มาวะทรงตัวใหญ่วะ จี เค เดนมาร์กชาไมเคิลจอมหนืบ แต่ก็ไม่น่าแตกนะชาไมเคิล ไม่น่าแตกนะครับ ชาไมเคิล rate แปดเก้าไม่น่าแตกนะเว้ย แพงอยู่นะ ไม่น่าแตกนะผมว่าครับเฮ้ยสี่แสนแพงอยู่แพงอยู่ชไมเคิลใช้ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จัดไปครับอัพจัดไปเอาหน่อยเว้ยสวัสดีครับ เอ วี สวัสดีครับมาเร็วแพ็ค icon เอ วี มาวะ เฮ้ยมาวะชายร่างใหญ่ครับ จี เอ็ม อาร์เจนตินาเหนื่อยอีกแล้ว ฮวนเซบาสเตียนเว รอน อ่ะอย่างน้อยแฟนแมนยูเว้ยอย่างน้อยแฟนแมนยูเฮ้ยไม่แตกหรอกครับอย่างน้อยแฟนแมนยูครับหน่อยเว้ย จัดไปครับจัดไป double T เฮ้ยเฮ้ยผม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 ฟูอ่ะ ซี บี สเปนเฮ้ยเอ้ยปู่โย่ กูเห็นผมฟูฟูไอ้เหี้ยฟูปู่โย่ ไอ้กูเห็น กูเห็นผมฟูฟูไอ้กูนึกว่ากูหลิดไอ้เหี้ยแต่ปู่โย่ไอ้เหี้ย มาครับหลี ขอให้โชคดีนะครับหลีขอให้โชคดีนะครับน้อง หลี มาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหลใหญ่ว่ะ อี เอ็ม อาร์ เจ ฮวนเซบาสเตียนเว รอน หลี เลิกแล้วซื้อเป้มา มาครับติกนัดในโทรศัพท์จัดไปครับติกนัดในโทรศัพท์จัดไป เอาหน่อยเว้ย จัดไป มาวะเฮ้ยในโทรศัพท์ว่ะอุ้ยเน็ตเวทยิงแรงเน็ตเวทยิงแรงเรทดีครับเรทดี อยากวิ่งอยากวิ่งอยากวิ่ง มาครับอันนี้ของเบียร์สี่วิวจัดไปครับเบียร์สี่วิว จัดไป มาวะเฮ้ยผอมว่ะตัวนี้ผอมครับ บี บี ฝรั่งเศสเดซยี่ปะ เฮ้ยเดซยี่ปะ ใช่ปะเดซยี่ปะเดซยี่เรทดีครับเรทดี เฮ้ยเรทดีครับเดซยี่มีราคาน่าจะแพงด้วยแหละผมว่า ห้าแสนหกแสนสวัสดีครับคาสโรดสวัสดีครับ ห้าแสนหกแสนน่าจะถึงผมว่า เฮ้ยโอเคโอเคสวยครับสวยสวย จัดไปครับโรเบิร์ตเอ็มจัดไป มาว่ะ เฮ้ยหนุ่มร่างโตอ่ะ ซี เอ็ม สเปน ที่มีหลายตัวเหมือนกันนะ ใครวะ เฮ้ยซาบี้เหรอเฮ้ยซาบี้ไม่น่าแตกนะ ซาบี้ไม่น่าแตกนะคิดว่าครับ ซาบี้ไม่น่าแตกนะ เท่าไหร่เอ่ยซาบี้ สี่แสนเรทดีครับเรทดีเฮ้ยขอบคุณครับซาบี้ไม่น่าแตกครับผมครับคาซิยาสภาคนี้ผมไม่รู้เลยว่ามันเก่งหรือเปล่ายังไม่ได้ลองเลยครับ มาเว้ยเฟียส เอาหน่อยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยทรงลายใหญ่ว่ะ ดี บี อิตาลีชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วใครวะ ฟาบิโอคานาวาโร่แตกไหมวะ ผมคิดว่าไม่แตกครับ คานาวาโร่อย่างน้อยความเร็วมันพอใช้งานครับ แล้วก็เป็น icon ด้วยและแถมเคยได้บัลลงดอร์ด้วยผมว่าไม่แตกนะ ฟาบิโอคานาวาโร่ครับ ดูราคาดิ ตัวเท่าไหร่เอ่ยไหนดูราคาหน่อยครับ ที่อย่าคุยอย่ามึงอย่าใจเย็นดิมึงไม่ดูราคาหน่อยเหรอไอ้เหี้ยอาจจะเทพก็ได้นะ สามแสนเจ็ดเหรอพอดีคลำครับพอดีคลำเฮียขอบคุณครับ จัดไปครับได้เด็กจัดไปครับ มาวะได้เด็ก เฮ้ย เฮ้ยได้เด็ก อาร์ บี เยอรมันฟิลิปลามไม่แตกครับพอดีคำครับพอดีคำฟิลิปลามโอเคอยู่โอเคอยู่ ฟิลิปลามโอเคอยู่ครับเล่น ซี เอ็ม เก่งครับฟิลิปลาม อาร์ บี ไม่ work อาร์ บี ไม่ work แต่ ซี เอ็ม โอเคครับ มาครับคุณบุรเนศจัดไป เอาหน่อยเว้ยคุณบุรเนศ เฮ้ยเฮ้ยตัวผอมเพรียวเลยว่ะ อาร์ ดับเบิลยู ว่ะเฮ้ยฟิโก้เหรอ เรทดีครับเรทดี ฟิโก้ครับเรทดีครับเรทดี เฮีย เรทดีครับฟิโก้เฮียเรทดีครับเรทดี เลดดี how much ตัวเท่าไหร่ผมเดานะหกแสน อ่าแมนด้วยไอ้เหี้ยสามแสนห้า พอดีคำก็พอดีคำ เฮ้ยไม่ถูกอย่างวะ มาวะซาซาซา ดี เอ็ม สเปน ซาบี้ปะไอ้เหี้ยซาบี้อลอนโซนี่จบเลยนะ ซาบี้เฮอร์นันเดสปะซาบี้เฮอร์นันเดส rate ดีอยู่นะ เอ้ยซาบี้เฮอร์นันเดส rate ดีครับ rate ดี ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่แย่ครับไม่แย่ซาบี้ มาว่ะเฮ้ย แอล เอ็ม ปีแล ปีแลจอมปั่นบอลนี่ ปีแลนี่ตัวเดียวกับผมเลยครับ ปีแลจอมปั่นบอลนี่ มาวะ มาวะ ซี ดี เอ็ม อิตาลี กาตูโซเยี่ยจอมปะทะ กาตูโซจอมปะทะ จัดไปครับน้องศูนย์หนึ่ง จัดไป มาวะ เอส ที เฮ้ยเอโต้ มีอยู่จริง มีอยู่จริง เย้ มีอยู่จริง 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 ขอบคุณสุดครับมาว่ะมีอยู่จริงไอ้เหี้ยเอโต้มีอยู่จริงครับ จัดไปครับ M จุดจุดจุดจัดไป เอาหน่อยเว้ย เฮ้ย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  ส่งล่ำว่ะ แอล ดับเบิลยู อังกฤษจอห์นบานเหรอจอห์นบานน่าจะพอดีคำนะ ไอ้เหี้ยไม่แน่ใจว่ะ ไม่แน่ใจว่ะแตกไหมวะ จอห์นบานครับไม่แน่ใจว่ะ แตกไหมวะ สามสองแสนห้าเหรอจอห์นบาน เออ จัดไปครับอิทรพงษ์จัดไป ไปเว้ย เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ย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 ทรงดีว่ะ แอล บี แอชลีโคเหรอพอดีคำครับแอชลีโคไม่แย่ครับไม่แย่แอชลีโคพอดีคำครับพอดีคำเอาหน่อยเว้ยรับรวยเงินทองหน่อยเว้ย แจ๊สซินโยไป กดเลยครับออนเซนกดเลย มาวะเฮ้ยตัวใหญ่วะ อาร์ เอ็ม อังกฤษเดวิดเบคแฮมจอมวางบอลเนี่ยเดวิดเบคแฮมจอมวางบอลไอ้เหี้ยแตกไหมวะ แม่งเป็นตัวที่แบบดูไม่มีเหี้ยอะไรเลยแต่มันแพงครับเท่าไหร่วะเดวิดเบคแฮม ตัวเท่าไหร่ครับดูราคาหน่อยดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ยพอดีคำว่ะไม่แตกครับไอ้เหี้ยขอบคุณครับจัดไปครับคนหรอยจัดไป ขนาดเบคแฮมขนาดแม่งเลิกเตะบอลไปแล้วแม่งยังมีมูลค่าเลยอะ มาวะ ที เอ เอ็ม เดนมาร์ก คนรอย ใบอันเหล่าดูบเอือ มาวะ เฮ้ยทรงผมทรงดีว่ะ ซี เอ เอ็ม อิตาลีเฮ้ย ทรงดีครับ ใครวะเฮ้ยทรงดีว่ะทรงดี ปั่นทองเจียฟังโกโซล่าเรดดีครับเรดดี เรดดีอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยขอบคุณครับเรดดีครับเรดดี เจียฟังโกโซล่าเหี้ยหกแสนครับเรดดีครับเรดดีเหี้ยขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เรดดีครับ มาหน่อยเว้ยเพซินโย เอาวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทรงดีว่ะ อี เค เนี่ยเอ้ยวันเดอร์ซาครับเรดดีครับเรดดีวันเดอร์ซาแพงครับเรดดีครับเรดดี วันเดอร์ซาเฮีย เรดดีครับถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มที่รอครวย ตัวเท่าไหร่วะ ห้าแสน ห้าแสนเป๊ะครับไอ้เหี้ยขอบคุณครับผมขอบคุณครับมาครับมา อันนี้ของคาเรลคราชจัดไป เอาหน่อยเว้ยคาเรลคราช มาวะ เฮ้ยทรงผอมว่ะ อี เค เนี่ยเอ้ยวันเดอร์ซาเรดดีครับเรดดีเฮียวันเดอร์ซานี่คือเซฟเลยครับเก่งแล้วก็แบบเหนียวด้วยภาคนี้เหนียวนะวันเดอร์ซาเจอสองสามทีแล้วเหนียวอยู่ครับวันเดอร์ซาเฮียแล้วก็ราคาสูงด้วยครับ ครับขอบคุณครับ จริงๆผมว่าการมี จี เค icon มันดีนะเว้ยเพราะมันลิงก์ง่ายครับผมจะพูดไม่ walk out ไอ้เหี้ย มาวะ เอส ที เนเธอร์แลนด์ ใครขอฟันเพอร์ซี่หน่อยแล้วกัน ทรงไม่น่าใช่ฟันเพอร์ซี่ทรงว่าทรงดำๆหน่อยครับ เอ้ยเดนิสเบิร์กแคมป์หมอ rate เก้าสิบหรอ แตกไหมวะ เดาว่าแตกไว้ก่อนแล้วกัน เดาว่าแตกไว้ก่อนเพราะมันวิ่งไม่เร็วครับ เท่าไหร่วะ เดาว่าแตกไว้ก่อนแล้วกัน เรียบร้อยครับเออเยี่ยมเราได้กาลาโชนะเว้ยผมครับบริลอจี้อย่างน้อยได้กาลาโชไม่แย่นะกาลาโช มาว่ะโรโรโรเฮ้ยตัวหนาๆว่ะ แอล ดับเบิลยู เฮ้ยจอห์นบานครับ จอห์นบาน พอดีคำไหม กูกดไม่ได้แบงค์ไม่เท่า โอเคมาละ จัดไปแบงค์ไม่เท่า จัดไปเอาหน่อยเว้ย อาร์ บี ซัมบัตต้าเสือกได้ตัวดีอีกนะ <laughs> เลดดี เลดดี ผมอุตส่าห์แช่งไอ้เหี้ยผมลองนานไอ้เหี้ยแต่ได้ตัวดีดีใจด้วยครับไอ้เหี้ยขอบคุณครับ จัดไปครับน้องโอบามาจัดไป โทษทีเพิ่งแชร์ครั้งแรกไม่เป็นไรครับยินดีด้วยครับ เฮ้ยเฮ้ยทรงดีว่ะ เอฟ ที เนเธอร์แลนด์ กูว่าใครเวิร์ดบ่งแรง ใครเวิร์ดบ่งแรง ใครเวิร์ดบ่งแรง ใส่เสื้อเธอว่ะ ไอ้เหี้ยใส่เสื้อเดียวกับกูเลยสัตว์ด้วย ตั้งใจปะเนี่ยไอ้เหี้ยเออว่ะไอ้เหี้ยใส่ชุดเดียวกับกูเลยว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใส่ชุดเดียวกับกูเลยครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใครหมดใส่ชุดเดียวกับกูเลยเหี้ย มาครับน้องไตรจัดไปน้องไตรเอาหน่อยเว้ย น้องไตร เฮ้ยมาว่ะไอ้เหี้ยทรงรูปร่างพอดีคำครับ เอส ที เนเธอร์แลนด์อีกแล้ว ไรเวิร์ดมงแรงมงแรง จัดไปครับน้องนายจัดไป ไม่เอาแล้วนะใครเวิร์ดอะน้องนาย มาว่ะ เยี่ยทรงตัวใหญ่ว่ะ ซี ดี เอ็ม เอ้ยเอเซียนครับเรทดีครับเรทดีเอเซียนแพงครับเรทดีครับเรทดีเอเซียนของดีครับขอบคุณครับเรทดีครับห้าแสน นะเป๊ะไอ้เหี้ยขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ซันลาคุจัดไปครับ ไป น้องซันราคุ มาวะ เชียตัวหญิงวะ อี เอ็ม ฝรั่งเศสเฮ้ยอาบิลิปะ เฮ้ยถ้าอาบิลิแพงนะ อาบิลิเท่าไหร่อาบิลิปะ เฮ้ยอาบีลีว่ะเฮ้ย rate ดีครับ rate ดี สี่แสนอาบิลี ห้าแสนเท่าไหร่สี่แสนห้าแสน อาบิลี ห้าแสนครับ rate ดีครับ rate ดีขอบคุณครับ จัดไปครับเอกตูมจัดไป เอาหน่อยไว้เอกตูม มาว่ะตัวชายแบบเอวใหญ่ครับ ซี เอ็ม เฮ้ย มีอยู่จริงครับมีอยู่จริงไอ้เหี้ย กาก้าไม่หนืดนะ เอาเล่นปีกฟุตแชมป์สิบแปดวินดิวิชั่นอีลิทแบบสบายสบายเหี้ยเฮีย rate ดีครับ rate ดีขอบคุณครับแปดแสนขอบคุณครับขอบคุณครับ มาว่ะเฮ้ยเฮ้ยหัวฟูฟูว่ะ ซี ดี เอ็ม เนเธอร์แลนด์แฟงไรกาดปะ ไม่น่าพลาดกับแฟงไรกาดไอ้เหี้ยแฟงไรกาด เอือเอือวะ น่าจะเอื้อวะ กูว่าเอื้อวะ เฮ้ย เฮ้ย rate ดีว่ะ rate ดี ขอบคุณครับมันแพงอะไรวะไรกาดไอ้เหี้ยขอบคุณครับ เดี๋ยวเคโชว์จะเติมเงินแต่ไม่มีตังค์ครับ มาว่ะ ตัวชายเดินเอวครับ อาร์ บี เยอรมันฟิลิปลาม พอดีคำครับ พอดีคำไอ้เหี้ยฟิลิปลามพอดีคำครับ พอดีคำไอ้เหี้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ พอดีคำมาครับปาล์มสุดซอย น้องปาล์มสุดซอย เฮ้ยเฮ้ยตัวหญิงแล้ววะ ดี เอ็ม เฮ้ยเอ๊ะเฮ้ย ใครวะ เมียแฮมเหรอใครวะ ฟวดดี้ว่ะเฮ้ยแพงอยู่แล้วล่ะครับฟวดดี้เหี้ย แพงผมว่าแพงครับฟวดดี้ห้าแสนก็ต้องมีอะฟวดดี้ครับ How much เหี้ยสองแสนห้าเออ จัดไปครับดาร์กเน็ตจัด มาว่ะเฮ้ยหัวฟูฟูอีกแล้วว่ะ ดี เอ เอ็ม โซคราเตสปะ โซคราเตสปะ โอ้โหผมทรงนี้โซคราเตสแน่นอนครับ น่าจะ rate ดีครับ rate ดีเฮีย หัวนิ้วโป้งกูเรทดีครับเรทดี เยโซคาเตสเรทดีครับ ตัวเท่าไหร่วะ ตัวสี่แสนสามแสนห้ายี่พอดีคำครับพอดีคำนี้ อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า